<coughs> วันนี้นี่คือรอบสองเราครับ รอบแรกก็ขึ้นไปแล้วเนี่ยอันนี้รอบสองลงมา รอบบ่ายโมงกว่าๆจะสี่โมงเย็นแล้วตะวันจะตกดินแล้วนะครับ ก็มาเก็บข้าวตรงมุมนี้ครับ ที่เราถ่าย นะครับเกี่ยวมา ก็มาถึงประมาณนี้แล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ อีกสักวันสองวันก็คงจะเสร็จ <laughs> กับการเกี่ยวข้าวในวันนี้นะครับ ก็ที่แรกก็ว่าจะไม่แล้วครับแต่ว่าพอมาเจอเกี่ยวเจ็บมุมตรงนี้ครับ มาเจอสิ่งที่อยากจะพูดอยากจะคุยให้ฟังนะครับนี่คือ หลักฐาน ของการทำรังของนก ภาคอีสานเขาเรียกนกตูมนะใช่ไหม แต่ภาษากลางเขาเรียกอะไรครับนกกวัก ใช่ไหมหรือว่านกอะไร อ่านะครับนี่นี่คือการทำรังของเห็นไหมอยู่ใกล้หนทางด้วย อยู่ใกล้ถนนด้วยนะครับ นี่คือการหลบลี้เพื่อ ที่จะหนีจากการตามล่าของคนหรือว่าหนีจากอะไรบางอย่างนะครับ ขนาดหมาวิ่งผ่านไปผ่านมาสุนัขวิ่งผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาทำรังที่นี่นะครับ นะครับ อันนี้คือรังเก่าเขาแล้วนะครับเนี่ย อ่าแล้วข้าวข้าวตรงนี้มันก็สูงด้วยอ่าสูงประมาณ เมตรน่าจะเมตรหกสิบอยู่นะครับนะครับ ซึ่งซึ่ง อ่าถ้ามีหลายตัวกับการอ่าทำรังนะครับก็จะทำร้ายรวงข้าวเห็นไหมครับอ่ารวงข้าวก็จะไม่เหลือนะครับเนี่ย เราก็จะให้ดูครับว่ารวงข้าวที่โดน อ่าทำร้ายเนาะอืม นี่อ่าถึงแม้ว่าจะเป็นนกอ่าที่เป็นสัตว์สงวนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอืม แต่ว่า บางอันบางอย่างที่ทำลายอ่า วิถีของชาวนานะครับ การที่เขา ทำนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ดูนะครับโน่นเห็นไหมครับ โน่นนะครับเก็บกินด้วยนะครับเห็นไหมอ่าที่เขากินลงไปข้างล่างนะครับ น่าจะโตตรงนี้แล้วก็กินตรงนี้นะครับ จะมาดูกันว่าอ่าทั้งหมดคือกี่รวงครับ อ่า นี่คือการทำลายของเขาอ่าซึ่งซึ่งทำไมหนออ่าชาวนาต้องอ่าพยายามไล่หนีหรือว่าพยายามอ่าจับได้ก็เอามากินอ่านะครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับกับการที่ถูกทำลายอ่า สิ่งที่ อ่า ทำนาเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่คือรวงทั้งหมด อ่าถ้าเต็มรวงทั้งหมดเนี่ยก็จะอิ่มประมาณอิ่มหนึ่งนะครับ อ่าใช่ไหม อ่ากับการที่ถูกทำลายทำรังนี่เพียงแค่รังเดียวนะครับแต่ถ้าอ่ามีนกอ่าชนิดนี้ไปทำรังอยู่ในทุ่งนานะครับเยอะแยะมากมาย อ่าก็ถือว่าเป็นการ ทำลายข้าวของชาวนาอ่านะครับ ในการที่ การเพาะปลูก ก็จะมีตัวอย่างนี้ครับ ในทุ่งทุ่งหนึ่ง น่าจะมีไม่ต่ำกว่าสิบตัวนะครับก็จะมีสิบลัง หรือว่าเกินกว่านั้นก็ไม่รู้นะครับ การที่เขา ไปทำรัง ออกไข่ออกลูกนะครับ ซึ่งบางครั้งบางทีก็เป็นสัตว์ที่ทำลายรวงทำลายต้นข้าว นะครับของชาวนานะครับ มันก็ว่าไปครับตัวนั้นนะครับแบบรังนก อ่านี่ครับ อ่าส่วนที่เหลือของเราก็คือนี่ครับ เกี่ยวเกี่ยวมาอีกนะครับ อืม อ่าวันนี้ก็เกี่ยวมาถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับ อ่า ตรงต้นไม้ตรงมานี่ถ้าดูอยู่ต่อเนื่องคงจะจำได้ว่าเมื่อวานนี้ยังอยู่ตรงโน้นครับ <laughs> กว่าจะเก็บกว่าจะ อ่า เกี่ยวมาถึงนะครับซึ่งแถวนี้มันไม่ค่อยเกิดครับดูสิครับ มันก็จะห่างแบบนี้ครับ อ่าต้นข้าวมันก็จะห่างหน่อยแล้วก็เกิดรวงเล็กๆนะครับ อ่าตรงนี้ตรงคือตรงที่นก นกกระจอกลงกินตอนหวานนะครับ อ่า ซึ่งมันก็จะมีปัญหาของมันแบบนี้ครับ กับวิถีชีวิต การทำนาของชาวนาเนาะอ่า ก็เกี่ยวตรงโน้นมานะครับ เมื่อวานนี้มาถึงต้นไม้นะครับ เกี่ยวเข้ามาแล้วเกี่ยวยาวไปโน่นครับลงมาถึงนี่นะครับ เกี่ยวมาถึงนี่แล้วก็ไปเก็บตรงนั้นนะครับวันนี้ นี่ครับวิถีการทำนา เกี่ยวเกี่ยวคนเดียวก็ เกี่ยวไปพักไปนะครับ ไม่ได้รีบร้อน การทำเนาะ ซึ่งมันเป็นวิถีแบบ บ้านๆธรรมชาติธรรมชาติของเรานะครับ ในการทำในการ เก็บเกี่ยวข้าวไปครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากๆครับที่ เข้ามาชม <laughs> และกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ